สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามากินผลไม้เนาะ กินแก้วมังกร กับอันสับปะรด มาเนอะเจ้า ไผชอบกินผลไม้เนาะ วันนี้ซื้อแก้วมังกรสีขาวมากิน แก้วมังกรนี่ลูกเดียวนะ มันลูกใหญ่เนาะ แล้วแต่เขาจะเลือกเอาไอ้กับมันมีอันหลายไส้แต่ราคามันเต่ากันเนาะ ซื้อมาแล้วก็เอามาอันหั่นคนเดียวเจ้า สับปะรดก็ซื้อมาเป็นหัวเนาะ แต่เอามากินแค่เนี้ยไอ้กะมันเยอะ ถ้ามันมาหมดมันอยู่ในจานเนี่ยเนาะ อาหารว่างตอนบ่าย บางครั้งป้าดาวเอากับข้าวแล้วเนี่ย มันไก่กับข้าวนั่นนะ สับปะรดที่เอากับข้าวอร่อย ผลไม้เมืองนอกมันก็บ่มีมาหยังมันก็อย่างบ้านเฮานั่นแหละ มีส้ม แอปเปิ้ล บะเต้าบะแตงกินเยอะก็ไม่ได้เนาะมันเป็นน้ำ ตอนนุ่มๆกินได้ก็เจ้าบะแตงนะ ตอนนี้กินบ่ใครได้ละแต่ถ้ากินสุกกินได้กะ บะแตงที่เปิ้นเอามาตำกันนั่นแหละ ตอนนี้กินบ่ได้แล้วเจ้าแบบสดๆเนาะ ถ้าป้าดาวจะกินป้าดาวก็เอามา ทำให้มันสุกก่อนดีกะเอามาผัดใส่ไข่กะ เอามารวนให้มันสุกๆ กินแล้วมันจะปวดแข้งเจ้า ตอนนุ่มๆกินแบบเป็นหยัง ตอนนี้อายุเยอะอะไรอย่างก็กินมาใครได้เนาะ มันมันจะหวานแล้วเจ้าเนี่ย แก้วมังกรนี่นะ กินแบบบ่อู้บ่จ๋าอร่อยเหมือนกันนะเจ้า ป้าดาวชอบกินผลไม้เนาะ ชอบกินบางอย่าง แอปเปิลนี่กินทุกวันเลยแอปเปิลนะ พาพากินกัดกินกัดกินแค่นั้นแหละ กินก็กินมันหมดเจ้าเหลือไว้นี่ไผ่ก็กำจะกินเนาะมันจะเสีย ถ้ามันเหลือแล้วเขาจะบ่กินแล้วนะมันอิ่มมันก็กำเดียวก็ได้เอาทิ้งเสียดายของเนาะ อันตีอันมันเป็น อีกครึ่งหนึ่งนั่นก็ สับปะรดก็เขาเก็บใส่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วยังเขายังปอกเดี๋ยวมันก็ สับปะรดอร่อย หมดจานแน่ <laughs> สับปะรดนี่ลูกเนี่ยหัวนี่หัวหนึ่งนี่นะ ร้อยปลายบ้านเฮากันนะเจ้ามันจะมาทุกๆนะ เพราะฉะนั้นอยู่เมืองนอกจะกินทิ้งกินขว้างมาได้เนาะ เนี่ยป้าดาวจะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะหมดละเจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเหลือผู้สับปะรดชิ้นเดียวเนาะอิ่มแล้วเจ้า